ภาคอีสานตอนนี้ก็คึกคักนะคุณ เมื่อสักครู่เห็นตะวันออกเห็นใต้แล้ว อีสานช่วงนี้มีงานบุญใหญ่
น่าไปมากอีสานนะตอนนี้รู้จักบั้งไฟใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
บั้งไฟโก้ครับคุณผู้ชมครับที่ยโสธรในปีนี้เป็นปีแรกในรอบ2ปีครับที่มีการอนุญาตให้จัดงานบุญประเพณีแห่งบั้งไฟเราจะไปติดตามครับบรรยากาศจากคุณกัญญารัตน์ ริมอำนวยลาภครับรายงานนะฮะมาจากที่จังหวัดยโสธรเลยครับ
วัฒนธรรมวิถีอีสาน
คุณธีรเดชคุณวิภาพรคะปีนี้
วิมานพญาแถน วันที่ 13 พฤษภาคม
นะคะหลายฝ่ายก็คาดการณ์ค่ะว่าการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธรนั้นจะทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนดีขึ้นค่ะ
2565 ชมการตกแต่งขบวนรถบั้งไฟสวยงาม การประกวดกองเชียร์
หลังจากที่จังหวัดได้งดจัดงานมานานกว่า 2 ปีนะคะ
ณบริเวณถนนแจ้งสนิท การประกวดธิดาบั้งไฟโก้
ซึ่งเมื่อเช้านี้นะคะก็จะมีพิธีเปิดค่ะรวมถึงขบวนแห่บั้งไฟค่ะขณะที่บรรยากาศเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะก็เนืองแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยว
ณอาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาล1 สุข วิทยากรตั้งตรง 75 วันที่ 14 พฤษภาคม 2565 เป็นวันเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธร
ที่มาชมคณะกองเชียร์นะคะจากค่ายบั้งไฟต่างๆค่ะ
ประจำปี 2565 มีการประกวดขบวนแห่บั้งไฟสวยงาม
ไปชมภาพบรรยากาศในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะคะที่บริเวณถนนแจ้งสนิทค่ะ จากบริเวณด้านหน้าศาลจังหวัดยโสธรนะคะยาวเข้าไปถึงภายในเขตเทศบาลเมืองยโสธร
ขบวนลำเซิง ขบวนแห่บั้งไฟโบราณ ณบริเวณถนนแจ้งสนิท
ระยะทางประมาณ2 กิโลเมตรค่ะเจ้าหน้าที่ได้ปิดถนนนะคะเพื่อโชว์บั้งไฟสวยงาม
วันที่ 15 พฤษภาคม 2565 ชมการจุดบั้งไฟปฐมฤกษ์
และมีการจัดประกวดกองเชียร์ของคณะบั้งไฟแสนในคุ้มต่างๆนะคะ
บั้งไฟเสี่ยงทาย การแข่งขันบั้งไฟติดลมแฟนซี และบั้งไฟขึ้นสูง
โดยแต่ละคณะค่ะก็จะมีการจัดแสดงและเล่นต่างๆสลับกับการแสดงความบันเทิงบนเวทีของคณะกองเชียร์ค่ะ
ณ สวนสาธารณะพญาแถน บัดนี้ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้ว กับผมขอเรียนเชิญท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎร
ซึ่งปีนี้นะคะก็มีคณะกองเชียร์เข้าร่วมแข่งขันจำนวน 11 คณะ 11 เวที
กล่าวเปิดงานณลั่นฆ้องชัย
ซึ่งก็เป็นไปตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ค่ะ
เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟ
บรรยากาศนะคะก็จะเต็มไปด้วยความสนุกสนานค่ะนักท่องเที่ยวต่างเดินทางมาชมงานนะคะหลังจากที่ว่างเว้นไปถึง
จังหวัดยโสธรประจำปี 2565 ขอเรียนเชิญครับ
2 ปีติดต่อกันแล้วก็ไม่มีการจัดงานบุญบั้งไฟนะคะส่วนบรรยากาศเช้าวันนี้ค่ะขบวนแห่จากชุมชนต่างๆก็เตรียมพร้อมสำหรับพิธีเปิด
ท่านชนละที
รวมไปถึงร้านค้าขายเล่แผงลอยก็มาจับจองพื้นที่สำหรับค้าขายกันอย่างคึกคักค่ะโดยคาดการณ์นะคะว่าจะสามารถสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในจังหวัดได้ไม่น้อยค่ะ
จันจง ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ท่านณัฐพล นาคสุข นายกเทศมนตรีเทศบาล
คุณธีรเดชคุณวิภาพรคะส่วน
เมืองยโสธร
การเข้ามาภายในงานนะคะก็ยังคงต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดนะคะโดยทุกคนก็จะต้องสวมหน้ากากอนามัยนะคะและห้ามมีการรวมกลุ่มดื่มสุราหรือว่าเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะ
ท่าน พิกิตศรีชนะ เลขานุการรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ท่านรณ ฤทธิชัยคลานเขต
แล้วก็กำหนดให้มีการแสดงนะคะไม่เกิน
ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
23 นาฬิกาค่ะ ซึ่งภายในวันนี้ขณะนี้บรรยากาศด้านหลังเองนะคะก็อยู่ระหว่างพิธีเปิดงานค่ะ
ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยโสธร
ส่วนพิธีการจุดบั้งไฟนะคะก็จะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ทั้ง 3 ท่านนะครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณกัญญารัตน์ครับ
เขตหนึ่ง